ปลากัดที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นปลากัดที่มีความสวยและความอลังการมาก และเป็นหนึ่งในปลากัดที่มีหางเป็นใบโพธิ์นะฮะ โอเคครับ ก่อนอื่นนะผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมและ FC ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมอั๋น ATC ในปลากัดป่าสตูดิโอนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับ ไปดูปลากัดป่านะครับ ที่มีหางโพมากที่สุดนะครับ และเป็นปลาที่แดงมากที่สุดนะครับ โอ้โห บอกเลยครับว่าปลาชนิดนี้นะครับ คนที่ชอบหางโพนะ รับรองว่าชอบและถูกใจแน่นอนนะครับ ชื่อของเขานะครับ มีชื่อว่าปลากัดป่าแก้มแดงเบญจรงค์นะฮะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าแก้มแดงเบญจรงค์เป็นปลากัดป่าสายพัฒนานะครับ คุณผู้ชมไม่มีในแหล่งน้ำธรรมชาตินะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นสายพัฒนานะ ซึ่งปลาตัวนี้นะครับ น้องชายผมเอาให้มานะครับ ก็ผมก็เลยนำมารีวิวเนาะ ส่วนตัวผมจะเลี้ยงแค่แก้มแดงแบบสายดั้งเดิมนั่นเองนะฮะ แต่ว่าส่วนสายอลังการงานสร้างเบญจรงค์นะ ผมเชื่อว่าใครที่เห็นคลิปนี้แล้วชอบแน่ๆเลยนะ หลายคนต้องชอบแน่นอนนะครับ โอเค ก็สำหรับปลากัดตัวนี้ใครที่ชอบก็ฝากช่องใหม่ผมด้วยนะครับ ปลากัดป่าสตูดิโอนะครับ เป็นช่องเก่าที่นำมาเปิดใหม่อีกทีนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมปลากัดแก้มแดงเบญจรงค์กันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชม ปลากัดที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นปลากัดที่มีความสวยและความอลังการมาก และเป็นหนึ่งในปลากัดที่มีหางเป็นใบโพธิ์นะครับ ชัดเจนมากที่สุดเลยนะครับ ปลากัดตัวนี้นะครับ เพื่อนๆเขามีชื่อว่าปลากัดแก้มแดงเบญจรงค์นะครับ ก็สำหรับปลากัดแก้มแดงเบญจรงค์นะครับ เป็นหนึ่งในปลากัดป่าสายพัฒนานะครับ คุณผู้ชม ปลากัดตัวนี้นะครับไม่มีในแหล่งน้ำธรรมชาตินะ ต้องเป็นสายที่พัฒนานะครับขึ้นมาเองนะ ผมก็ยังเป็นหนึ่งคนนะที่ทันนะครับ ในรุ่นที่พี่ๆนะครับเพื่อนๆในวงการนะครับ หลายๆคนนะครับพัฒนาสายพันธุ์นี้ขึ้นมาเนาะ ปลากัดแก้มแดงเบญจรงค์นะครับ เกิดจากการพัฒนานะครับนำปลากัดนะครับ แก้มแดงของภาคกลางนะครับ เข้ามาพัฒนานะครับ ให้เกิดนะฮะลักษณะที่มีความอลังการเวอร์วังงานสร้างขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นจากเอกลักษณ์ที่เป็นดั้งเดิมของแก้มแดงภาคกลางนะครับ คุณผู้ชม ด้วยการฝากสายเลือดของเขานะครับ ก็จะมีปลากัดบางชนิดนะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะ แต่ผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะครับ ก็สำหรับแก้มแดงเบญจรงค์ตัวนี้นะครับ เป็นปลากัดเด็กหนุ่มนะฮะอายุแค่ 3 เดือนเท่านั้นนะปลาตัวนี้นะครับผมได้มาจากน้องชายผมนะฮะน้องโบ๊ทนะครับส่งมาให้รีวิวนะครับ ก็ขอบคุณเครดิตจากน้องโบ๊ทด้วยใครที่อยากจะสั่งซื้อสายนี้ก็ทักน้องโบ๊ทไปเลยนะครับ แก้มแดงเบญจรงค์นะครับ เป็นปลากัดที่มีลักษณะนะครับ เอาเรามาเริ่มรีวิวเลยเนาะเป็นหางนะครับที่เป็นหางใบโพธิ์นะหางของเขาจะเป็นหางโพนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมปลาตัวนี้ครับจะเป็นปลาที่มีสีแดงนะครับ หนักมากๆเลยก็ กระโด้งนะครับเป็นสีแดงนะครับชายน้ำนะครับสีแดงนะครับแดงเลยนะครับคุณผู้ชม เนื้อเป็นสีน้ำตาลนะครับหางใบโพสีแดงนะครับตะเกียบนะครับก็ ยาวนะครับยาวเป็นสีแดงนะครับปลายตะเกียบนะครับเป็นสีขาวนะครับเหมือนแก้มแดงภาคกลางนะครับแต่ว่าทรงของเขานะครับได้รับการพัฒนาให้เป็นทรงกระบอกเพรียวมากขึ้นนะครับปลาตัวนี้นะครับเคยมีนักพัฒนานะครับหลายๆคนเนาะที่ผมรู้จักนะครับก็พัฒนานะครับบางคนก็พัฒนาออกมาได้สวยมากๆนะครับก็ เป็นปลาที่ใช้เวลาพัฒนานะครับประมาณ3ปีนะครับก็ได้เบญจรงค์ออกมานะครับคุณผู้ชมก็ปลากัดตัวนี้นะครับมันสวยมากเลยนะเพื่อนๆก็อยู่ในคลาสของสายประกวดด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นปลาที่ พอง่ายนะครับเลี้ยงง่ายนะเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะเห็นไหมตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย มาพองใส่มือผมก็ไม่ใช่นะครับอ่ะก็ตัวด้านในนะครับก็ <laughs> เขาไม่เห็นกันนะคุณผู้ชมเอาจริงๆคือแบบ อารมณ์ feel แบบผมใช้ไฟจ๋ามากนะครับแล้วน่าจะสะท้อนกับความมืดนะครับเขาก็พองใส่ความมืดไปแหละ <laughs> โอเคต่อมานะครับแก้มแดงนะครับคุณผู้ชมคือไรนะครับแก้มแดงนะครับก็จะเป็นลักษณะของแก้มสีแดงนะครับของปลากัดสายพันธุ์นี้นะครับก็สีแก้มมันก็เป็นสีแดงนั่นแหละครับคุณผู้ชมนะก็เรียกว่าแก้มแดงนะครับทรงนะครับทรงกระบอกยาวนะครับทรงสวยมากนะครับพวกเบญจรงค์นะครับ ปลาชุดนี้นะครับคุณผู้ชมถ้านำเข้าไปกับพัฒนากับแก้มแดงภาคเหนือนะแก้มแดงกระโดงลายนะกระโดงเขาจะเริ่มลายขึ้นมาทันทีนะครับ สำหรับปลากัดแก้มแดงเบญจรงค์นะครับเป็นปลากัดที่ค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายมากๆนะครับแล้วก็โตเร็วนะครับแล้วก็เป็นปลาที่ยัง สวยด้วยนะครับแล้วก็ให้จำนวนนะครับของปริมาณนะครับปลาที่เป็นร่วมคอกนะครับปลาที่พัฒนาเพาะพันธุ์ออกมานะฮะได้เยอะด้วยนะครับ ในช่วงอายุของเขานะครับคุณผู้ชมปลาพวกนี้นะครับอายุของเขาก็จะ limit นะครับอยู่ที่ประมาณ2ปีนะครับแก้มแดงเบญจรงค์นะครับเพื่อนๆคือเป็นปลาที่ยืนน้ำค่อนข้างจะนิ่งนะครับแล้วก็ยืนน้ำได้สวยนะครับ ดังนั้นปลาตัวนี้นะครับในครั้งที่เขานะครับเริ่มออกมานะครับเริ่มพัฒนาออกมานะครับในยุคของเขานะครับปลาชุดนี้นะครับกวาดถ้วยรางวัลเพียบเลยนะครับแต่ว่า หลังๆนะครับก็จะมีนักพัฒนาหลายคนนะครับนำไปผสมกับสายอื่นนะครับมันก็เกิดการผิดเพี้ยนของสีขึ้นมาด้วยนะแต่ว่าก็ยังมีบางคนนะครับที่เก็บสายดั้งเดิมนะครับแล้วก็นำมาต่อยอดนะครับแล้วก็พัฒนานะครับแบบทางเลือดเข้าทางเลือดออกนะครับให้ปลามันยังเป็นทรงของปลาภาคกลางเนาะแล้วก็มีทรงที่เพรียวนะครับทรงกระบอกนะฮะก็ถือว่าเป็นปลาที่สวยมากๆนะตัวนี้ นี่ฮะ ก็ดูลักษณะของเกล็ดนะครับคุณผู้ชมปลาแก้มแดงจะเป็นปลาที่โชว์เกล็ดบางนะครับเกล็ดของเขาจะไม่หนานะครับแต่จะเป็นปลาที่โชว์เครื่องแล้วก็เป็นปลาที่โชว์การยืนน้ำมากกว่านะครับ ปลาตัวนี้นะครับคุณผู้ชมก็ต้องขุนอีกประมาณ 1 เดือนเนาะอันนี้แค่ 3 เดือนนะเพื่อนๆดูครับ คือหางคือโคตรพุ่งนะครับแล้วก็ครีบต่างๆคือพุ่งมากนะครับถ้าผมเลี้ยงอีกสัก1 เดือนผมบอกเลยครับว่าตัวนี้คือโอ้โหนะครับอลังการนะครับความอลังการมาแน่นะปลากัดแก้มแดงเบญจรงค์นะครับถ้าพูดถึงนะครับเรื่องของราคานะหลายๆคนก็อยากรู้นะครับสายพันธุ์นี้นะครับราคาค่อนข้างจะดีมากนะครับ ราคานะครับก็อยู่ที่หลักร้อยไปปลายเลยนะครับแล้วก็อยู่ในหลักพันด้วยนะครับก็มีนะครับแล้วแต่ตัวนะครับแล้วก็แล้วแต่ทรงปลาด้วยนะครับตัวนี้ทรงดีนะครับอันนี้คือทรงที่สวยมากเพื่อนๆถ้าเพื่อนสังเกตนะครับเนี่ยคือหัวของเขานะคุณผู้ชมก็ยังเป็นหัวที่ไม่โหนกไม่อ้านะครับหัวสวยด้วยนะครับทรงกระสุนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็หุ่นดีนะครับ ตะเกียบของเขานะครับสองข้างนะแหลมมากนะครับแล้วก็ยาวเท่ากันด้วยนะครับเพื่อนๆหางนี่คือ โอ้โหเดี๋ยวเรามารีวิวหางกันก่อนเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้รีวิวหางเลยนะครับคือก้านหางนะเพื่อนๆของพวกแก้มแดง ถ้าเป็นตามตำรานะเขาจะไม่ให้ก้านหางนะครับพุ่งออกไปมากนะครับคือไม่ให้มีหางย้อนนะครับแต่ว่าเบญจรงค์นะครับ เป็นปลาที่หางไม่ย้อน <laughs> ก้านหางไม่ย้อนคือเกินตำรานะครับดีมากนะครับดีเกินตำราเนาะก้านหางนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ชอบสีแดงนะครับเหมือนผมเป็นคนชอบสีดำและสีแดงนะครับคือปลาตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ ดวงตานะครับดวงตาของเขาจะมีขอบตาที่เป็นสีแดงนะครับในตาเป็นสีดำนะครับกระโดงนะครับกระโดงเป็นสีแดงนะครับเพื่อนๆ สวยนะเบญจรงค์เนี่ยคือแบบ เวอร์ดีนะครับเครื่องมันอลังการจริงๆนะคุณผู้ชมแต่เครื่องเขาจะไม่ใช่ปลายพู่กันนะครับคุณผู้ชมถ้าเพื่อนๆสังเกตนะปลากัดนะครับจะมีหางหลายแบบนะฮะแต่ตัวนี้คือหางโพนะครับหางใบโพนะครับหางพู่กันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะถ้าหางพู่กันจะเป็นปลากัดจีนนะคนละหางกันนะครับ อันนี้คือหางใบโพนะครับนี่เพื่อนๆดูครับลักษณะนะครับหางโพนะครับ ชายน้ำนะครับก็จะค่อนข้างยาวนะครับพวกนี้นะฮะ กระโด้งก็พุ่งเนี่ย ก็ส่วนตัวผมนะครับผมก็คิดว่าปลาตัวนี้นะครับเป็นปลาที่สวยอีกตัวหนึ่งเลยนะครับน่าเก็บสะสมแล้วก็พัฒนาต่อยอดนะครับเบญจรงค์ยังสามารถเข้ากับปลาชนิดอื่นได้นะเพื่อนๆก็สามารถพัฒนาต่อยอดได้อีกนะครับเป็นปลาที่ แจ๋ววะเอาจริงๆคือแบบปลาตัวนี้มันน่าเล่นมากนะครับ นอกจากเบญจรงค์แล้วนะครับก็ยังมีเหลืองเบญด้วยนะครับเหลืองเบญจรงค์อีกตัวหนึ่งนะแต่ตัวนี้เป็นแดงเบญจรงค์นะครับเพื่อนๆก็ลักษณะโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับแก้มแดงเหงือกแดงนะครับเหงือกด้านในเป็นสีแดงเนื้อสีน้ำตาลนะครับกระโดงสีแดงขอบกระโดงสีดำหางสีแดงแล้วก็ชายน้ำสีแดงตะเกียบสีแดงนะครับก็โดยรวมนะครับสวยนะครับก็สำหรับคนที่ชอบนะสีแดงนะครับแก้มแดงเบญจรงค์คือหนึ่งในปลาที่คู่ควรนะครับกับนักสะสมปลานะครับแล้วก็ เลี้ยงนะครับก็ประมาณนี้เสียงปั๊มน้ำผมมันค่อนข้างจะดังหน่อยนะช่วงนี้มันตอนมืดนะครับที่บ้านใช้น้ำกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วผมก็ใช้น้ำด้วยเหมือนกันนะครับในการ <laughs> เติมน้ำให้ปลาที่ฟาร์มนะ สวยมากเลยคุณผู้ชมแล้วมันพองใส่อะไรเนี่ย เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ พองใส่นิ้วเหรอ แล้วไม่สนใจตัวด้านในด้วยนะ เฮ้ย เอาจริงคือการหักเหของแสงเนาะน่าจะใช่นะ <laughs> สวยมากเลยครับปลาแค่อายุน้อยมากนะครับแต่ว่าเครื่องคือแบบโคตรพุ่งนะครับ โอ้โห เจ้าเจ้าเจ้า ก็นี่ฮะเป็นรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับแก้มแดงเบญจรงค์นะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าของปลาด้วยนะครับที่ส่งปลาสายพันธุ์นี้มาให้นะครับน้องโบ๊ทนะเดี๋ยววันไหนถ้าผมได้เพาะพันธุ์เดี๋ยวจะอัปเดตให้แล้วกันเนาะก็ตอนนี้เป็นการเลี้ยงไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าปลาอายุยังน้อยนะครับแต่ว่าทรงคือโคตรสวยนะครับสวยมากนะครับ แก้มแดงเบญจรงค์ นี่สวยมาก ตัวนี้เอาลงงานได้ชิวๆเลย เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆปลากัดแก้มแดงเบญจรงค์สวยไหมครับผมว่าปลากัดสายพันธุ์นี้นะคนที่ชอบปลากัดหางโพทรงกระบอกนะครับเครื่องสวยๆอลังการนะถูกใจแน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบในตัวของปลากัดตัวนี้มากๆก็คือสีแดงนั่นเองครับผมเป็นคนที่ชอบสีแดงกับสีดำนะฮะแล้วก็ เป็นปลาที่มีทรงที่สวยนะครับดังนั้นนะฮะสายเบญจรงค์ น่าจะต่อยอดได้อีกนานแสนนานอยู่นะครับก็เป็นปลาที่เหมาะนะครับเอามาเลี้ยงเพื่อต่อยอดนะครับแล้วก็พัฒนาแล้วก็ลงงานประกวดได้ด้วยนะครับเพราะว่าสายนี้อยู่ในคลาสของปลากัดสายประกวดด้วยนั่นเองนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณนะฮะน้องชายผมด้วยนะครับที่ ส่งเบญจรงค์มาให้นะแล้วก็ขอบคุณนะครับแฟนสาวสวยของเขาด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานของน้องเขาด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ ติดตามปลากัดป่าสตูดิโอแล้วก็ชอบ channel ปลากัดป่าสตูดิโอแล้วก็ฝาก channel AunAtc สตูดิโอด้วยนะผมหวังว่า ปลากัดตัวนี้จะมอบความสุขความเพลิดเพลินนะครับให้กับผมและสำหรับใครที่อยากได้เบญจรงค์ก็ทักไปหาน้องเขาได้เลยนะครับก็ เกรดจะประมาณที่ผมถ่ายให้ดูแต่ตัวเนี้ยมันยังไม่เต็มวัยนะก็พ่อพันธุ์ของเขาคือเอาหางไปทิ่มโหลครับวันนั้นอะ น้องเขาถ่ายให้ดูครับโหลแตกนะครับผมไม่ใช่อะไรหรอกโหลหลุดมือนะครับอ่ะก็ไปแล้วครับคุณผู้ชมไปละบ๊ายบายฝากกดไลค์ด้วย